อ่าสวัสดีจ้าน้องๆทุกคน ใครเข้ามาแล้วพิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็มาค่ากัน <laughs> พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็ตามด้วยมาค่ะ มาเรียนค่ะอ่ะ คนที่มีความรู้สู้คนที่ชอบเรียนรู้ไม่ได้ คนที่ชอบเรียนรู้สู้คนที่เรียนรู้อย่างมีความสุขไม่ได้ ตอนนี้เรามาเรียนรู้ด้วยความสุข เพราะเรารู้ว่าเราเรียนไปเพื่ออะไร ใครที่มีจุดหมายที่ชัดเจน ใครที่มีจุดหมายที่ชัดเจนจะรู้ตัวเอง จะรู้ตัวเองว่าเรียนไปเพื่ออะไร ทำไปเพื่ออะไร มีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เกิดมาเพื่ออะไร โอเคไหม ถ้าเรารู้เราชัดเจนกับตัวเอง เราจะมีความสุข แล้วพี่แป้งเคยพูดนะ เคยพูดนะ พี่แป้งอะนับถือศาสนาพุทธนะ แต่ว่าคนศาสนาอื่นเราก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปว่าอะไรนะ แต่ กรรม คำว่ากรรมเกิดมามีกรรม เพราะกรรมถึงเป็นแบบนั้นแบบนี้ กรรมคือการกระทำ แล้วการกระทำของวันนี้ส่งผลถึงวันหน้า ดังนั้นเรายังไม่ต้องไปคิดถึงอดีต ยังไม่ต้องไปคิดถึงชาติหน้าหรือว่าชาติที่แล้ว เราทำชาตินี้แหละ ทำตอนนี้แหละ เหมือนที่พี่แป้งเคยบอก อีกห้าปีข้างหน้า อีกสามปีข้างหน้าเราอยากจะเป็นแบบไหน เราต้องเริ่มจากตอนนี้ แล้วทุกอย่างมันมีห้วงเวลากำหนดหมดนะ มันจะไม่ได้ดั่งใจคุณเลยนะ คุณบอกว่าจะบรรจุข้าราชการพรุ่งนี้เลย อ่านหนังสือวันเนี้ยวันเดียว แล้วไปสอบ คุณคิดว่าคุณจะผ่านไหม ดังนั้นทุกอย่างมันมีห้วงเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง ห้วงเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นจงโฟกัสที่ตัวเอง ชัดเจนกับตัวเอง ฟังเสียงหัวใจตัวเอง กล้าเดินตาม ความฝันของตัวเอง กล้าเดินตามฝันของหัวใจตัวเอง เท่านั้น อย่าให้อะไรมา เป็นสิ่งที่กีดกั้นเราได้ ไม่ใช่ว่า โอ้ยชาติที่แล้วทำกรรมมาเยอะ ชาตินี้จะทำอะไรก็ไม่ได้หรอกไม่สำเร็จ ต้องใช้หนี้ใช้กรรมอะไรให้หมดก่อน ไม่ใช่ การใช้หนี้ใช้กรรมก็คือการตัดสินใจลงมือทำวันนี้แหละ ถ้าคุณเอาชนะใจตัวเองได้ ตัดสินใจลงมือทำตอนนี้ได้ คุณได้แน่นอน คุณได้แน่นอน โอเคไหม โอเคไหมอ่า มา มากันยัง พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็มาค่ะ อ่ะ หรือจะสวัสดีพี่แป้งเหมือนเดิมก็ได้ สวัสดีพี่แป้ง สวัสดีเพื่อนๆเข้ามา
ชื่อเล่นแล้วก็มาค่ะ
อ่า โอเคครับอ้าวแอนาเดีย มด พิมพ์ชื่อเล่นด้วยนะ บางคนพี่ยังจำชื่อเล่นไม่ได้นะ อ่ะกันหวัดดีจ้า อ่ะกันตอนนี้ก็เข้าเรียนบ่อยแล้วแนน แนนก็เข้าเรียนบ่อยแล้ว พิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็จังหวัดสวัสดีเข้ามา แล้วพี่แป้งอยากจะบอกให้นะ ว่ามาเรียนกับพี่ในแต่ละวัน พี่อยากให้พวกเรากำหนดเป้าหมายไว้ว่าต้องมาเรียนทุกวัน มีปฏิทินไหมอ่าบุ๋มมาค่ะ <laughs> มีปฏิทินไหม ขีดปฏิทินไว้ ก่อนหน้านั้น ก่อนหน้านั้นไม่ได้ขีดไม่เป็นไร คุณรู้ไหมคีย์ของความสำเร็จ คีย์ของความสำเร็จคือตัดสินใจลงมือทำ แล้วต้องทำต่อเนื่อง อย่าให้มันขาดตอน อย่าให้มันหลุดมันบกพร่อง พี่บอกว่าพี่ติวทุกวัน พี่ก็ติวทุกวัน ปีใหม่ยังไม่หยุดเลย ปีใหม่ยังไม่หยุดเลย เพราะอะไรรู้ไหม ที่พี่เขียนวันนี้เรียนอย่างมีความสุขเนี่ย พี่เจอกับตัวเอง ประสบกับตัวเอง ตอนนี้พี่เรียนรู้อย่างมีความสุขนะ อ้าวดิวหวัดดีจ้ะ เรียนรู้อย่างดีมีความสุขเพราะอะไร เพราะพี่รู้เป้าหมาย พี่เรียนเพื่อจะมาส่งต่อให้กับพวกเราทุกคน พี่เรียนเพื่อจะมาสอนแล้วสร้างรายได้ให้พี่ เพื่อที่พี่จะได้ไปสร้างห้องสมุด ไปสร้างห้องสมุด เออ พูดเรื่องรายได้ไปสร้างห้องสมุด ถ้าใครงบไม่เยอะไม่อะไรไม่ได้เข้าคอร์สไม่อะไรแต่อยากจะสนับสนุนพี่ ก็ติดดาวก็ได้นะ บุ๋ม <laughs> ติดดาวให้กันก็ได้ ติดดาวให้กันก็ได้เป็นการช่วยสนับสนุน เพราะว่าเป้าหมายสูงสุดของพี่คือ สร้างบ้าน สร้างบ้านแล้วชั้นล่างจะเป็นห้องสมุด ชั้นล่างเนี่ยจะเป็นห้องสมุด เพื่อให้ทุกคนเข้ามาเรียนรู้ เรียนรู้ได้ฟรี แล้วพี่จะคอยเป็นคนแนะนำให้คำปรึกษา อันนั้นคือความฝันของพี่เลย ไปสร้างแลนด์มาร์คใช่ไหม เขาเรียกว่าแลนด์มาร์คใช่ไหม ถ้าเป็นภาษาไทยก็อาณาจักร อาณาจักรที่บ้านเกิดของตัวเอง สร้างความมั่นคง สร้างความมั่นคง แนะ แนะนำชี้แนะ เส้นทางที่ถูกทาง สำหรับผู้ปกครองแล้วก็ อ่า เด็กในชุมชน ในชุมชน โอเค มาเข้ามากันแล้ว เราเริ่มเรียนกัน ดังนั้นการกระทำของพี่ทุกวันพี่มีความสุข มีความสุขเพราะเป้าหมายพี่ชัดเจน มีความสุขเพราะเป้าหมายพี่ชัดเจน ถ้าใครเป้าหมายชัดเจน คุณจะมีความสุขทุกการกระทำของคุณ คุณจะมีความสุข คุณจะเรียนรู้ด้วยความสุข โอเคไหม เมื่อวานพี่แป้งส่งโจทย์เข้าไปแล้ว เมื่อวานพี่แป้งส่งโจทย์เข้าไปแล้ว ใครฝึกทำแล้วบ้าง ข้อนี้เขาถามว่าข้อใดกล่าวไม่ถูกต้อง ไม่ถูกนะไม่ถูกก็คือผิด ดูดีๆด้วยเวลาเขาถามถูกต้องกับไม่ถูกต้องอันนี้มีคำว่าไม่ คือไม่ถูกต้อง ถ้าโจทย์ออกมาลักษณะแบบนี้เราต้องทำทั้งสี่ข้อเลย เท่ากับว่าเราต้องทำข้อสอบสี่ข้อเลย เพราะเราต้องรู้ว่าอันไหนผิดอันไหนถูกแล้วค่อยตอบถูกไหมรู้ว่าอันไหนผิดอันไหนถูกแล้วเราค่อยตอบแล้วเราค่อยตอบอ่ะ ในปี ข้อหนึ่งนะในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้ามีการผลิตรถยนต์ที่นั่งหนึ่งในสี่ของการผลิตรถยนต์โดยรวมคำว่าหนึ่งในสี่คำว่าใน เขียนได้หนึ่งต่อสี่หรือหนึ่งส่วนสี่ก็ได้คำว่าในหมายถึงว่าจะเป็นอัตราส่วนก็ได้หรือเป็นเศษส่วนก็ได้อ่ะจากที่เราดูการผลิตรถยนต์ที่นั่งปีสี่เก้าอ่ะดูที่ปีสี่เก้าการผลิตรถยนต์ที่นั่งก็คือตัวนี้นะ แล้วเขาบอกว่าเป็นหนึ่งในสี่พี่แป้งบอกเราแล้วว่า จะสลับที่กันไม่ได้อัตราส่วนสลับที่กันไม่ได้เขาบอกว่าหนึ่งในสี่ก็คือหนึ่งต่อสี่ แล้วตัว ตัวแรกที่เขาพูดถึงต้องเป็นรถยนต์ที่นั่ง ตัวหลังที่เขาพูดถึงต้องการผลิตรถยนต์โดยรวมห้ามสลับที่กันห้ามเป็นสี่ต่อหนึ่งหรือหนึ่งต่อสี่ห้าม ดังนั้นหนึ่งก็คือตัวนี้สี่ก็คือตัวนี้อ่ะ รถยนต์ที่นั่ง ปีสี่เก้าก็คือตัวนี้ แล้วรถ การผลิตรถยนต์โดยรวมในนี้เขาไม่บอกพศ ก็แสดงว่าเป็นพศสี่เก้าเหมือนกัน รถยนต์โดยรวมก็คือตัวนี้นะจากที่เราดูเป็นเลขหกหลัก <coughs> ตัวนี้ก็หกหลักตัวนี้ก็หกหลักดังนั้นเราสามารถยุบตัวเลขได้ไหมยุบได้ เราจะยุบเป็น <coughs> โทษโทษ สองตัวหรือสามตัวก็ได้นี่พี่แป้งจะยุบเป็นสองตัว ยุบเป็นสองตัวก็คือเราจะให้เหลือตรงเลขห้าเก้า แล้วต่อจากเลขเก้าเป็นเลขเจ็ด เป็นเลขเจ็ดมันมากกว่าห้าก็คือบวกหนึ่งเข้าไป ดังนั้นก็ยุบได้หกสิบ ยุบได้หกสิบตัวนี้ก็ให้เหลือสองตัว สี่ลงนี้เป็นเลขเก้าก็บวกหนึ่งเข้าไปก็ได้เท่ากับสิบห้านะสิบห้าตัวนี้เป็นตัว แรกก็คือสิบห้า ต่อหกสิบ สิบห้าต่อหกสิบ จากที่เราดูแล้วเขาต้องการหนึ่งในสี่แสดงว่าเราต้องทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำ หรือเราจะเอามาเขียนในรูปแบบของเศษส่วนก็ได้ ก็สิบห้าส่วนหกสิบทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำเราก็มาดูว่าเอาอะไรมาหารทั้งสิบห้าแล้วก็หกสิบลงตัว จากที่เราดูสิบห้าหารสิบห้าลงตัว แล้วสิบห้าหารอะไรลงตัว หารหกสิบก็ลงตัวได้เท่ากับหนึ่ง ส่วนสี่อ่ะหนึ่งส่วนสี่ก็คือตัวนี้เลยไหมหนึ่งส่วนสี่ก็คือตัวนี้หรือหนึ่งต่อสี่หรือหนึ่งในสี่แสดงว่าข้อนี้จริง อ่าเป็นความจริงตามที่โจทย์บอกมาข้อที่สอง ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สี่สิบเก้า การผลิตรถกระบะโดยรวม ประมาณร้อยละแปดสิบสามของการผลิตรถยนต์ ทั้งหมดอ่าข้อนี้มีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องมีร้อยละเข้ามาเกี่ยวข้อง มีคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงไหม มีคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงไหมไม่มี ไม่มีคำว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงเราก็ใช้สูตรหาส่วนเทียบ คูณด้วยหนึ่งร้อยหาส่วนเทียบคูณด้วยหนึ่งร้อยเสร็จแล้วอันไหนที่เขาต้องการหาแล้วอันไหนที่เขาต้องการเทียบ รถกระบะโดยรวมประมาณร้อยละแปดสิบสามของ ตัวที่อยู่หลังของนี่คือตัวที่เขาเทียบ อ่าอันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการหาโอเคไหมสิ่งที่เขาต้องการหาแล้วก็ร้อยละเขาก็ให้มาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วดังนั้นสิ่งที่ต้องการหาส่วนที่สิ่งต้องการเทียบคูณหนึ่งร้อยก็เท่ากับแปดสิบสามเท่ากับแปดสิบสามทีนี้เราก็มาดูสิ่งที่ต้องการหาคืออะไรเทียบคืออะไรนะ เขาต้องการหารถ ไอปีสี่เก้าถึงสี่แปดแสดงว่าสองปีเลยสี่เก้าถึงสี่แปดมีการผลิตรถกระบะโดยรวมเราก็มาดูรถกระบะโดยรวมอ่ะ รถกระบะมีน้อยกว่าหนึ่งตันมากกว่าหนึ่งตันแล้วโดยรวมล่ะดูตรงนี้โดยรวมคือดูตรงนี้แล้วเขาบอกว่ากี่ปี ปีสี่แปดและสี่เก้าเลยคือสองตัวก็จับบวกกัน จับบวกกันเป็นหา เป็นหาแล้ว เทียบกับอะไรเทียบกับการผลิตรถยนต์ทั้งหมด การผลิตรถยนต์ทั้งหมดในเมื่อตรงนี้บอกว่าสี่แปดแล้วก็สี่เก้า ดังนั้น รถ รถยนต์ทั้งหมดเนี่ยก็เอาสี่แปดและสี่เก้าเหมือนกัน การผลิตรถยนต์ทั้งหมดอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ปีสี่เก้าปีสี่แปดก็จับบวกกัน อันนี้คือเทียบ อ่าอันนี้คือเทียบดังนั้นหา หาก็คือ ตัวนี้นะหา หนึ่งเอ้ยสี่สามหกหนึ่งหกศูนย์บวก สามเจ็ดหกสามสามศูนย์บวกกันได้ศูนย์ได้เก้า ได้สี่ได้สองทดหนึ่งใส่หนึ่งทดหนึ่งได้แปดอ่ะหาได้เท่ากับ หาได้เท่ากับแปดแสนกว่าแล้วเทียบตัวเทียบก็คือสองตัวนี้ ห้าเก้า เจ็ดสี่เจ็ดสี่แล้วก็ห้าศูนย์ ห้าสองศูนย์ สามสามห้าอ่ะสามสามห้าเสร็จแล้วบวกกันได้เก้า ได้ศูนย์ทดหนึ่งได้แปดได้เจ็ดได้หนึ่ง ได้หนึ่งอ่ะอันนี้คือเทียบ เทียบ เทียบกับหา เราดูซิ ตรงนี้มีเลขกี่หลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ทำไมพี่แป้งพยายามพูด ว่าดูตัวเลข ดูตัวเลขการยุบไง การยุบ ตรงนี้เราจะยุบให้เหลือกี่ตัวดี ยุบให้เหลือสามตัว อ่า พี่แป้งจะ เราจะยุบให้เหลือสองหรือสามตัวได้หมดเลยนะ แล้วแต่เรา อันนี้พี่แป้งจะยุบให้เหลือสาม โดยพี่แป้งตัดตัวหลังออกไปสามตัว แล้วถ้าเลขหลักมันไม่เท่ากัน เรายุบตัวนี้เหลือสาม เราจะมายุบตัวนี้เหลือสามไม่ได้ เราต้องดูว่าเราตัดท้ายไปกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม เราตัดท้ายไปสามตัว ก็คือสามตัว ตรงนี้ก็จะเหลือ หนึ่ง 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 เจ็ด นะ หา หาเราได้เท่ากับ หาก็คือแปดหนึ่งสองส่วนด้วยเทียบหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดคูณด้วยหนึ่งร้อยเท่ากับแปดสิบสามอ่ะเราดูซิว่าจริงไหม เราคำนวณออกมาแล้วจริงไหมได้เท่าไหร่ คำนวณออกมาแล้วได้ประมาณ เจ็ดสิบสองจุดหกเก้า ได้ประมาณ เจ็ดสิบสองจุดหกเก้า ไม่ได้เท่ากับแปดสิบสามเพราะโจทย์บอกว่าเท่ากับแปดสิบสามใช่ไหมแต่มันไม่ได้เท่า มันได้แค่ เจ็ดสิบสองจุดหก ถ้ายุบก็ได้ประมาณเจ็ดสิบสามอันนี้แปดสิบสามไม่เท่ากันแสดงว่าข้อนี้ไม่จริงไม่จริง อ่าไม่จริงเราได้ข้อผิดแล้วนะเขาต้องการข้อผิดใช่ไหม คือข้อนี้ไม่จริง อ่าไม่จริงถ้าเราอยู่ในห้องสอบแล้วเราบอกชัวร์ เราทำชัวร์เรียบร้อยเนี่ยเราตอบไปได้เลยนะเราตอบไปได้เลยแต่ตอนนี้เราเรียนรู้ลองทำให้ครบหรือถ้าเรามีเวลาควรทำให้ครบเพราะบางครั้งอาจบวกผิดบวกถูกหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าเรามั่นใจ มั่นใจในสูตรในอะไรเรียบร้อยเนี่ยเราได้ไม่จริงเราก็ตอบไปเลยไม่จริงข้อนี้ไม่ถูกอ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มีการผลิตรถกระบะมากกว่าหนึ่งตัน เป็นจำนวนห้าร้อยห้าสิบสอง เท่าของคำว่าเท่าของคืออะไร คำว่าเท่าของก็คือเหมือนเศษส่วนเหมือนการเปรียบเทียบเลยอ่ะเหมือนอัตราส่วนอ่ะ ดังนั้นการผลิตรถกระบะมากกว่าหนึ่งตัน เป็นจำนวนห้าสิบห้าเท่าของการผลิตรถกระบะน้อยกว่าหนึ่งตันอ้าว มากกว่าหนึ่งตัน มากกว่าหนึ่งตันอยู่ตรงไหน นี่มากกว่าหนึ่งตัน เอ้ยต้องดูปีสี่แปด ปีสี่แปดมากกว่าหนึ่งตันปีสี่แปด แล้วน้อยกว่าหนึ่งตันน้อยกว่าหนึ่งตันก็เป็นปีสี่แปดเหมือนกันน้อยกว่าหนึ่งตันก็เป็นปีสี่แปดเขาเขียนใครขึ้นก่อน มากกว่าหนึ่งตันขึ้นก่อนก็ต้องเอามากกว่าหนึ่งตันขึ้นก่อน สามเจ็ดห้าหกห้าศูนย์นะเท่าของน้อยกว่าหนึ่งตันน้อยกว่าหนึ่งตันก็คือ น้อยกว่าหนึ่งตันก็คือหกแปดศูนย์ นะหกแปดศูนย์ดังนั้น เรามีตัวเรียบร้อยแล้วตัวนี้เป็นตัวแรก ไออัตราส่วนและเศษส่วนไม่สามารถสลับที่กันได้นะถ้าสลับที่ค่ามันก็เปลี่ยน เพราะการหาค่าอัตราส่วนหรือเศษส่วนเนี่ยเวลาหาค่าคือตั้งหารเอาเศษเป็นตัวตั้งเอาส่วนเป็นตัวหารแต่ตรงนี้เราเทียบดู เราเทียบดูคือตัดทอนลงมาก็ได้หรือเอาตัวนี้เป็นตัวตั้งเอานี้หารออกมาก็ได้หรือทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำก็ได้อ่ะถ้าทำให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำเราจะได้เท่าไหร่ เราจะได้เท่าไหร่ได้ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบสองใช่ไหม ห้าร้อยห้าสิบสอง ต่อหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะต่อหนึ่งดังนั้นเขาบอกว่าเป็นห้าร้อยห้าสิบสองเท่าจริงไหมจริง เราก็ตอบจริงนะเวลาหาค่าก็คือ สามเจ็ดห้าหก ห้าศูนย์ส่วนด้วยหกแปดศูนย์ก็ตั้งหารออกมา ตั้งหารออกมาได้ประมาณห้าห้าสองจุดสี่เก้าจุดสี่เก้าดังนั้นใกล้เคียงมากที่สุดห้าห้าสองเราก็ตอบจริงไป แล้วปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า การผลิตรถโดยสารมากกว่าสิบตัน รถโดยสารมากกว่าสิบตันดูดีๆนะเขาถามปีไหนสี่เก้า และการผลิตรถกระบะน้อยกว่าหนึ่งตันมีอัตราการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางเดียวกันอัตราการเปลี่ยนแปลงเขาก็ให้มาเรียบร้อยแล้วเราก็มาดูปีสี่เก้า รถโดยสารมากกว่าสิบตัน รถโดยสารมากกว่าสิบตัน ปีสี่เก้าอ่ะ มีอัตราการเปลี่ยนแปลงคำว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงคือเปลี่ยนจากสี่เก้ามาสี่แปดเอ้ยสี่แปดมาสี่เก้า ตรงนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดในปีสี่แปด หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดในปีสี่แปดแล้วมาปีสี่เก้าเนี่ย เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดมากขึ้นหรือลดลงมากขึ้นหรือลดลงลดลง อ่ะลดลงแล้วเขาบอกว่าเป็นไปในทิศทางเดียวกัน กับการผลิตรถกระบะมากกว่าหนึ่งตันปีสี่เก้านะ รถกระบะมากกว่า มากกว่าเท่าไหร่รถกระบะมากกว่าหนึ่งตัน เอ้ยรถกระบะน้อยกว่าหนึ่งตัน รถกระบะน้อยกว่าหนึ่งตันคือตรงนี้ ในปีสี่เก้ามันได้สี่สามหนึ่งแล้วจากปีสี่แปดล่ะปีสี่แปดมันหกร้อยกว่าแล้วมาปีสี่เก้า สี่ร้อยกว่าเพิ่มขึ้นหรือลดลงลดลง อ่ะลดลงแล้วเขาบอกว่ามีอัตราการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางเดียวกันอันนี้ก็ลดลงอันนี้ก็ลดลงไปในทิศทางเดียวกันไหม ไปในทิศทางเดียวกันดังนั้นข้อนี้ก็จริง นะแล้วเขาถามหาใครเขาถามหาไม่ถูกต้องหรือไม่จริงถูกไหมดังนั้นเราก็ตอบข้อสองเมื่อวานมีคนส่งคำตอบเข้ามาแล้วถูกต้องนะอ่ะ อ่า ข้อนี้ผมเจอคำตอบตั้งแต่ข้อสองแล้ว แต่เพราะไม่แน่ใจเลยไปเสียเวลาหาข้อสามสี่อีก เพื่อความชัวร์เยี่ยม ตอนเราฝึกฝนทำไปเลย แล้วเราต้องทำหลายๆรอบหลายๆครั้งด้วย ให้เราเห็นโจทย์แล้วเราสามารถวางเป๊ะๆได้เลย ให้เราเห็นโจทย์แล้วเราสามารถวางเป๊ะๆได้เลย โอเคไหม ตอนฝึกเรียน ตอนฝึกเรียน ตอนฝึกซ้อม แล้วมดไอ มีลูกศิษย์ที่อยู่ในกลุ่มแปดตอนเนี้ย พี่ให้เข้ากลุ่มคณิตที่มีเจ็ดสิบวิดีโอ ให้เข้าเรียนคณิตในกลุ่มวิดีโอนั้นให้ครบเลย แล้วมีบางคนที่จะสอบ มีบางคนที่จะสอบวันที่ยี่สิบสาม ในกลุ่มแปดนะรุ่นแปดพี่จะสอนกฎหมายก่อนอ่ะนัดกันเลยนะพรุ่งนี้เจอกันแล้วนะ เทพมดมีใครบ้างที่อยู่ในกลุ่มแปดที่พี่จำชื่อได้ตอนนี้ตอนนี้มีหลายคนที่สมัครแล้วกลุ่มแปดรุ่นแปด ถ้าใครยังไม่สมัครก็ไปสมัครได้เลยพรุ่งนี้เริ่มเรียน แล้วพี่วางแผนแบบนี้ พี่มีกลุ่มเฉลย เฉลยข้อสอบเก่า ข้อสอบเก่าคือข้อสอบจริงหกร้อยกว่าข้อ มีอยู่เจ็ดสิบกว่าวิดีโอเจ็ดสิบกว่าชั่วโมง พี่ให้เข้ากลุ่มทันทีให้เราไปไล่ดูตั้งแต่ ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่เจ็ดสิบกว่าเลยน่าจะมีประมาณเจ็ดสิบหกวิดีโอเจ็ดสิบหกวิดีโอนี่คือคณิตคุณจะได้ความรู้คณิตทั้งหมดปูพื้นฐานแล้วพอเริ่มเรียนพรุ่งนี้พี่จะลุยกฎหมาย เพราะว่าจะเอากฎหมายให้จบเพื่อให้เราไปสอบวันที่ยี่สิบสามทัน ยี่สิบสามทันอ่ะดังนั้นพี่จะเรียนกฎหมายยาวเลย แล้วตัวเราเองอยู่ในกลุ่มเนี่ยคณิตให้ไปดูตรงนี้แล้ว พอเปิดเรียนพรุ่งนี้มาเรียนกฎหมายกับพี่พี่จะสอนหกครบทั้งหกฉบับ พี่จะบริหารจัดการครบหกฉบับให้ทัน ดังนั้นเมื่อเราเข้ารุ่นแปด เข้ารุ่นแปดเราก็จะได้ทันสอบวันที่ยี่สิบสามมค แล้วก็ยี่สิบกพด้วยยี่สิบกพด้วยแต่คนที่มั่นใจอ่านหนังสือมาอย่างหนักหน่วงแล้ว มั่นใจว่าสอบรอบนี้ผ่านแน่นอนพร้อมแล้วไม่ต้องสมัครเข้าไปรุ่นแปดนะ ไม่ต้องไปสมัครเพราะคุณจะสอบผ่านแล้วแต่รุ่นแปดพี่แนะนำใครรู้ไหมคนที่อ่านหนังสือยังไม่เต็มที่คนที่คิดว่ารอบนี้ไม่ผ่านแน่นอนจะเอาจริงจังรอบหน้า จะเอาจริงจังปีหกห้าลงรุ่นแปดเลย คุณจะได้เรียนได้เรียนเพื่อจะสอบมกรานี้แล้วก็เรียนสอบหกห้าแต่ตามที่พี่วางแผนไว้ถ้าทำตามแผนพี่พรุ่งนี้พี่จะบอกรายละเอียดบอกแผนอีกทีหนึ่งในกลุ่มปิดถ้าทำตามแผนพี่ สอบยี่สิบสามมคก็ผ่าน จะไปสอบยี่สิบกพก็ผ่านแต่ต้องทำตามพี่อย่างเคร่งครัดนะทำตามแผนพี่อย่างเคร่งครัดนะโอเคไหมโอเคโอเคไหมอ่า ผมรอสมัครกพหกห้าแล้วก็ท้องถิ่นอ่ะโอเคมดเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยแล้วคุณได้สมัครหกสามไว้ไหมเอ้ยหกสี่ไว้ไหมหกสี่ไว้ไหมแต่เดี๋ยวเราไปวางแผนกันในกลุ่มเราจะได้ประโยชน์ เราจะได้ประโยชน์รุ่นแปดจะได้ประโยชน์ทั้งคนที่จะสอบกพหกสี่แล้วคนที่จะสอบกพหกห้า กพหกสี่แล้วก็กพหกห้าดังนั้นถ้าใครยังไม่มั่นใจยังไม่ได้เริ่มอ่านหนังสือเลยจะมาเริ่มอ่านพร้อมพี่หกสี่ แล้ววางแผนว่าหกห้าจะลงต่อ เข้าไปรุ่นแปดได้เลยเข้าไปรุ่นแปดได้เลยเริ่มพรุ่งนี้ทักใน inbox นะทักใน inbox อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็ได้คณิตไปหนึ่งข้อได้คณิตไปหนึ่งข้อแล้วพี่แป้งบอกแล้วว่าการเรียนรู้ การเรียนรู้เราจะเรียนรู้แบบมีความสุขถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วพี่แป้งไม่อยากให้ทุกคนขาดตอน ไม่อยากให้ทุกคนขาดตอนอ่า เพิ่งอยากเป็นข้าราชการตอนวันที่สิบสองธันวาที่ผ่านมาโอเคเยี่ยมเยี่ยมก็ไปลุยกับพี่ไปลุยกับพี่ลุยให้เรียบร้อยลุยให้ผ่าน ลุยให้ผ่านนะ แล้วพี่การันตีเลยถ้าทุกคนตามที่ทำตามที่พี่พาทำ ใช้คำว่าพาทำนะพี่ไม่ได้สอนเฉยๆพี่พาทำ ถ้าคุณทำเป็นวินัยทำเป็นนิสัยได้ คุณบอกจะตื่นทุกวันคุณก็ตื่นทุกวันทำให้มันได้แล้วการกระทำของคุณจะไม่ใช่ความทุกข์คุณจะมีความสุขเพราะคุณจะมองเห็นผลคุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องผ่านแน่นอนถ้าคุณเอาจริงเอาจังโอเคไหมแล้วต่อจากวันนี้ไป ถ้าใครไม่ได้นับว่าเข้ามาเรียนกับพี่ทุกวันไหม ให้ใช้วิธีติ๊กที่ปฏิทิน ติ๊กถูกเรียนเสร็จแล้วไปติ๊กถูกเรียนเสร็จแล้วไปติ๊กถูกอันนั้นมันจะให้ความหมายเราอะไรรู้ไหมถ้าเราติ๊กถูกทุกวันไม่เว้นเลยแสดงว่าเราสร้างวินัยตัวเองได้แล้ว แล้วมันจะเพิ่มความมั่นใจแล้วมันจะเพิ่มความสุขให้เราว่าเราทำได้จริงๆ แล้วสิ่งที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายคือต้องทำอย่าหยุดจนกว่าจะถึงเป้าหมาย ต้องมีความต่อเนื่องเขาบอกว่าแค่ เห็นไหมเวลาเขาพูดนะแค่เราแบ่งเวลา มาทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งวันละชั่วโมงเท่านั้นเราก็จะไปถึงจุดหมายแล้ว แล้วเนี่ยถ้าเราเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้มาเรียนกับพี่ทุกวันมาเรียนกับพี่ทุกวันรับรอง รับรองเราสอบผ่านแน่นอนสอบผ่านแน่นอนนะอ่ะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันให้พิมพ์คำนี้เข้ามา ฉันรักตัวเองแล้วจะทำให้ตัวเองสำเร็จ ฉันรักตัวเองแล้วจะทำให้ตัวเองสำเร็จ มองภาพความสำเร็จไว้ คุณจะมีพลัง มองภาพความสำเร็จไว้ คุณจะมีพลัง แล้วอย่าคิดถึงแค่ตัวเอง ให้คิดถึงคนอื่นด้วย อ่ะ อ๋อ สนใจเข้ารุ่นแปดทัก inbox ไปเลยนะ ตอนนี้ อ่ะ ตอนนี้ราคาพิเศษ แล้วพรุ่งนี้เช้าตีห้าเริ่มเรียน พรุ่งนี้เช้าตีห้าเริ่มเรียน เรียนครบสี่วิชา เรียนครบสี่วิชา ทักเข้าไปได้เลย ทักเข้าไปได้เลยนะ พี่แป้งภูมิใจมากเลย ภูมิใจเสนอ แล้วอยากให้เรียน เพราะอะไร เพราะเราเข้าไปเรียนปุ๊บ เราเริ่มพรุ่งนี้ใช่ไหม เราจะนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลา แล้วเราจะลุยเข้ม พี่แป้งสอนลุยเข้ม สอนทุกวันสามเดือนเต็ม แล้วไม่ใช่สอน พี่แป้งสอนคณิตกับกฎหมาย แล้วพี่แป้งมีอาจารย์ภาษาไทยกับอังกฤษมาสอนด้วย เราจะผ่านทั้งสี่วิชาเลย เราจะผ่านทั้งสี่วิชาเลย ทักไปที่ inbox ได้เลย แล้วใครยังเก้เก้กังกังยังไม่กล้าจะตัดสินใจ คุณสำคัญที่สุดคือการตัดสินใจลงมือทำเดี๋ยวนี้ตอนนี้ แล้วสำคัญยิ่งกว่านั้นคือ คุณต้องเดินอยู่ในเส้นทางจนกว่าจะถึงเป้าหมาย การตัดสินใจทำในก้าวแรกถือว่ายากแล้ว ก้าวต่อไปยากยิ่งกว่า ดังนั้นถ้าคุณตัดสินใจช้า อนาคตคุณก็เลื่อน แทนที่คุณจะสอบผ่านปีนี้ โหยมายึกยึกยักยัก ไอ้ไม่ลงมือทำสักที มาเรียนกับพี่ก็วันเว้นวันจะลงคอร์สก็ไม่ลง เดี๋ยวรอดูพี่แป้งไปก่อน พี่แป้งจะสอนจริงๆไหมสอนทุกวันลองดูไปก่อนว่าจริงไหม เดี๋ยวปีหน้าค่อยลง ปีหน้าค่อยลุย นั่นก็คืออนาคตคุณเลื่อนไปหนึ่งปี อนาคตคุณเลื่อนไปหนึ่งปี คุณรู้ไหม ดังนั้นจงตัดสินใจตอนนี้ แล้วใครวางแผนว่าจะมานอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลาแล้วลุยเรียนกับพี่สามเดือนเต็ม ไปสมัครเลยรุ่นแปด ไปเลย เริ่มวันนี้สำเร็จวันนี้ บอกเลย เริ่มวันนี้สำเร็จวันนี้ แล้วกล้าพูด พาทำไม่ใช่บอกให้ทำ พี่จะพาตื่น พี่จะพาอ่าน พี่จะพาเรียน โอเคไหม โอเคไหม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องๆทุกคน แล้วถ้าใครบอกว่ายังไม่มีงบ ยังไม่โน่นนี่นั่น ก็เรียนฟรีกับพี่ที่หน้าเพจ พี่ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคน ทั้งในโครงการพาน้องอ่านสู่การเป็นข้าราชการติวฟรีหน้าเพจ หกโมงมาเจอกับพี่ได้ทุกวัน แล้วถ้าใครพร้อมที่จะลุยติวเข้ม เปลี่ยนเป็นคนใหม่หน้ามือเป็นหลังมือ สำเร็จแน่นอนก็ไปที่กลุ่มปิด ไปที่กลุ่มปิดรุ่นแปดก็ทักไปได้เลย โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีจ้ะ